ครับผมเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับมันเป็นหน้าประตูระบายน้ำนะครับเดี๋ยวลองตีชะโดดู น้ำน้อยๆครับผม ไม่น้อยหรอกก็ลึกอยู่ เพราะว่าเขายังไม่ได้ปล่อยนะครับคลองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันลอกไง ถ้าปลามันมามันก็คงมาตันอยู่นี่แหละ อุ้ย เฮ้ยมันกัดแม่งกัด ไม่โดน ไอโดมันกัดจริงด้วยมันรำคาญ รำคาญนะดิไอ้สัตว์ อุ้ยช่อนใหญ่นี่หว่าไอ้เหี้ย โอ้ย ทะลุคางติดนิดเดียวเอาแล้วไง เอาแล้วไง กู ติดนิดเดียว คิดว่าไอโดใหญ่ช่อนใหญ่นี่หว่า โอ้ย โอ้ปีอีกแล้ว แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมใส่ gripper ก่อนผมอยู่ข้างล่างไงเดี๋ยวหลุดนี่ไงหลุดแล้วด้วย เฮ้ยอ้าปากดิ ไม่ใช่แบตกล้องหมดนะเป็นเรื่องเลยนะ โอ้ยเละเลยกู ก็เป็นปลาช่อนใหญ่นะครับ กัดดอกแรกผมคิดว่าชะโด แม่งไซส์อย่างใหญ่อะ โลกว่ามีอะตัวเนี้ย มีโลอะตัวเนี้ย ดูหัวมัน ดูมือผม พอๆกันนะ ตอนแรกมันกัดอยู่ตรงนี้นะครับ มันกัดไม่โดนผมก็คิดว่าชะโดผมตื้อชะโดอยู่ไง ปลาช่อนใหญ่แม่งตามมาดูดอยู่ถึงข้างหน้าเนี่ย คันเกือบหลุดมือแม่งตกใจ กัดเป็นกะปอมAนะครับ ค่ายจำเหยื่อนะเป็นหนึ่งนะครับ บอกแล้วเดี๋ยวรำคาญเดี๋ยวก็ออกมากัด โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยกับผมดรีมวัดเว่ากะปอมAนะครับบายนะเป็นหนึ่งค่ายจำ สุดยอดมากครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ